โอ้ย ก็นี่ละสุดงามแล้วนี่ ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวนี่
ข้าวเจ้าจ้า
มาเบิ่งพี่น้องเกี่ยวข้าว ข้าวเจ้า งามงามพี่น้อง พุ้น เกี่ยวข้าวด้วยมือ เหมาบ่นี่ เหมาแล้วบ่
เหมาแล้ว เหมาเป็นมื้อ
เหมาเป็นมื้อ โอ้ย สบายแล้ว มีข้าวเกี่ยวนี่ งามพี่น้อง มื้อละจักบาทพี่น้อง
มื้อละ 300
มื้อละ 300 โอ้ย
350
ไปหาไสได้ 350
ใช่ เนาะอ้าย
เกี่ยวข้าวแบบนี้ล่ะมันดี ดีกว่าเอารถเกี่ยว ข้อยว่าสิเกี่ยวเอง ข้อยสิไหวบ่ ข้อยขี้คร้านเก็บบักขี้หญ้า ในหญ้าข้อยว่าแม่นนั่น อันเอาเคิ่งหนึ่ง ถิ่มเคิ่งหนึ่ง ฮะ
บอกเขาเจ้ามาจ้างทีมงานนี้
ผู้ใดสิมาจ้างทีมงานนี่มาเด้อ ใกล้สิแล้วแล้ว ไฮ่ล่างเกี่ยวอยู่บ่มื้อนี้ เกี่ยวแต่ข้าวเจ้า ข้าวมะลิ เจ้ามะลิ บ้านเฮาเอิ้นเจ้ามะลิ เอาคือบ่เอามันหมดนี่ ล้อนี่มันเป็นหยังนี่
งาม งามโพด
โอ้โห
มือก็บ่เอาแล้วเนาะ
ทีมงานนี่เด้อ เกี่ยวข้าว
ทีมงานเกี่ยวข้าว ทีมงานเกี่ยวข้าวจ้างพี่น้อง ทีมงานข้าวขอบ มีแต่มือระดับอาชีพเด้นี่มาเกี่ยว ผู้ข้าได้แต่มาเบิ่งซื่อๆดอก ผู้ใดน้อสิจ้างข่อยมานอนเว็น อยู่นายายจำปี ผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดปีนี่ พ่อพ้นบ่ เซาเพิ่นบ่ โอ้ แบ่งกันบ่ แบ่งเท่าใดล่ะ 2-1 โอ้ อันนี้คือนาเฮ็ดแบ่งกัน 2-1 นะครับพี่น้อง โอ้
ของนาได้หนึ่ง ผู้เฮ็ดได้สอง
โอ้ย คันแม่นนางามก็สิให้เฮ็ดอยู่ดอก ปีหน้าสิปรับปรุงใหม่อยู่นาเจ้าของ ดำเอาไฮ่เดียวก็สิเหลือกินอยู่เด้เนาะ
โอ้ย ถ้าดำก็เหลือเนาะอ้าย
ใส่ฝุ่นแม่นจักห้ารถนี่ แม่งสิปรับปรุงใหม่บาด ฝุ่นพวกนั้นสิบ่ขาย เสียวขึ้นดงอย่างเดียว ไฮ่เดียว
จะเฮ็ดเบิดบ่นั้นดงจีน
โอ้ย ข่อยบ่อยากเฮ็ดเด้ ข่อยขี้คร้านเฮ็ด เพิ่นหั้นคุมให้ข่อยเฮ็ด
เออ ก็เฮ็ดไปซั่นล่ะ เออ
ไป แต่ว่าปีหน้าสิดำเอา สิเฮ็ดไฮ่เดียวลองเบิ่ง ฝุ่นสิลงไฮ่เดียวให้เต็มเลย
เฮ็ดเบิดนั่นล่ะ หมู่ดำไฮ่หนึ่ง หว่านเอาเบิดโลดหมู่นั่น
นี่นาสามไฮ่หนึ่งดอกอยู่หั่นนะ
จ้างข่อยเลยเด้อ ติดต่อพวกข่อยเด้อ จะดำให้
เออ คืออยู่ ดำเอาไฮ่เดียวก็พอ มันออกมาส่ำนี่ก็ โอ้ย กินปานใด ปีหน้าขึ้นดงอย่างเดียวฝุ่น คิดออกแล้ว วางแผนใหม่พี่น้อง
บ่ใส่ข้าวเหนียวเด้ออ้าย ใส่แต่ข้าวเจ้า
มากินข้าวเหนียวก็สิใส่ข้าวเจ้าบัด
ก็เปลี่ยนให้กิน
ใส่ละยายออสิเฮ็ดอันใด ขอบคุณครับพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเกี่ยวข้าวด้วยมือ นี่คือไอแบบพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาแต่ก่อน ก็มีแต่เกี่ยวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง พอดีรถเกี่ยวเข้ามาแหน่ ก็เลยได้เซาเกี่ยว ก็เลยมีแต่ผู้จ้างรถรอบเดียว แต่ว่านี่ยังอนุรักษ์แบบดั้งเดิมนะครับ เกี่ยวด้วยมือนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งก็แล้วกัน ฮ้อนฮ้อน แดดแดด เป็นตาเห็นใจชาวไร่ชาวนาพี่น้องยามจั่งซี้ละ สั่วสิได้แต่ละเม็ดแต่ละฮวง ยากแสนยากพี่น้อง เอ้า คลิปนี้ผู้ข้าจบไว้ส่ำนี้ก็แล้วกัน ขอบคุณพี่น้อง โปรดติดตามทางช่องยูทูบแหน่เด้อ